สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์พลากรสอนสร้างเว็บนะครับ ใน episode นี้ครับ เราก็จะมาคุยกันเรื่อง อย่าทดสอบสิ่งต่อไปนี้ใน production เด็ดขาดนะครับ เรื่องนี้นะครับได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงเลยนะครับ เพราะว่ารุ่นน้องของผมเนี่ยไปทดสอบอะไรที่มันเสี่ยงเสี่ยงใน production นะครับ หรือว่าในเว็บไซต์ที่ใช้งานจริงแล้วนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นครับขอปูพื้นฐานนิดหนึ่งว่าเจ้าคำว่า Production เนี่ยมันคืออะไรนะครับ Production นะครับเป็นศัพท์เทคนิคทางคอมพิวเตอร์ศัพท์หนึ่งนะครับ ตอนที่เราพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับหรือว่าพัฒนาเว็บไซต์นะครับ ตอนที่เรากำลังทำการทดสอบหรือว่า test อยู่นะครับ เราก็จะทดสอบในสภาวะแวดล้อมที่เรียกว่า Test Environment นั่นเองนะครับ หรือว่าเว็บไซต์สำหรับ test นั่นเอง ถ้าสำหรับคนทำเว็บไซต์นะครับ ส่วนเว็บไซต์ที่ไลฟ์หรือว่าออนไลน์แล้วจริงๆ ที่ให้คนเข้ามาดูจริงๆ Google ค้นหาเจอแล้วจริงๆ อันนี้เราเรียกว่าเว็บไซต์ที่ออนไลน์แล้ว หรือว่าเว็บไซต์ที่อยู่บน Production นั่นเอง หรือว่า Production Environment ที่แปลว่าสภาพแวดล้อมที่เป็นการปฏิบัติงานจริงนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็พอได้พื้นฐานกันแล้วนะครับ ทีนี้ครับการทดสอบสิ่งต่างๆบน Production จริงๆ มันไม่ควรอยู่แล้วนะครับผม มันควรจะไปทำกับเว็บไซต์ที่เป็น test ก่อนนะครับ แต่ว่าในยุคนี้นะครับ เวลาที่เราทำเว็บไซต์เนี่ยเราใช้ซอฟต์แวร์สำเร็จรูปนะครับ บางอย่างมันก็สามารถทดสอบได้เลย หรือว่าทำได้เลยนะครับ มันไม่เหมือนสมัยก่อนที่ต้องมานั่งแก้โค้ดก่อน แล้วก็ทดสอบ แล้วถึงจะนำสิ่งเหล่านั้นไปออนไลน์ หรือว่าไปอยู่บน Production นั่นเองนะครับในยุคนี้นะครับผมขอแบ่งส่วนที่เป็นความเสี่ยงต่ำแล้วกันนะครับแหมเหมือนกับพูดถึงเรื่องอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะครับ ความเสี่ยงต่ำกับความเสี่ยงสูงนะครับ ความเสี่ยงต่ำนะครับ อย่างเช่น การแก้ไขเพิ่มข้อความ เพิ่มรูปภาพ หรือว่าแก้ไขรูปภาพต่างๆ อันนี้ความเสี่ยงต่ำนะครับผม อันนี้เราทำได้อยู่แล้วนะครับ ในระบบซอฟต์แวร์ของเราใน Wordpress เวลาที่เราทำเว็บไซต์ด้วย Wordpress นะครับอ่าแล้วก็การเพิ่มเติมปลั๊กอินตกแต่งเล็กน้อย อันนี้ก็สามารถทำได้นะครับ แต่ว่าเราต้องดูด้วยนะครับว่าปลั๊กอินตัวนั้นมันเก่าเกินไปหรือเปล่า ถ้าเก่าเกินไปเนี่ยจะกลายเป็นเสี่ยงมากนะครับ พอใส่ลงไปปุ๊บเว็บระเบิดเลย ตู้มนะครับผมทำให้เว็บเราทำงานไม่ได้ก็มีนะครับ ต้องระวังนะครับหรือเราอาจจะเพิ่ม style sheet นะครับ หรือว่า ซี เอส เอส ลงไปเล็กน้อยนะครับ อันนี้ถือว่าความเสี่ยงต่ำนะครับ เราสามารถทำได้เลยณปัจจุบันนะครับ หรือจะสร้างหน้าใหม่เขียน blog post ใหม่ อันนี้ก็ถือว่ายังความเสี่ยงต่ำเช่นกันนะครับ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้นะครับ สมัยก่อนต้องไปทดสอบก่อนนะครับ ถึงจะเอาไปวางบนออนไลน์ได้นะครับ โดยเฉพาะองค์กรใหญ่ๆเนี่ยซีเรียสมากสำหรับเรื่องนี้นะครับอ่าทีนี้แล้วอะไรที่เราไม่ควรเลยที่จะทดสอบบนเว็บไซต์ที่มัน production หรือว่ามันออนไลน์แล้วนะครับ อย่างแรกครับ การลงมือแก้ไขฐานข้อมูลโดยตรงนะครับ อันนี้มีความเสี่ยงสูงมากนะครับ ถ้าเราแก้ผิดไปตัวอักษรเดียวนะครับ กลายเป็นเว็บไซต์ทำงานไม่ได้ขึ้นมาทันทีเลยนะครับ มันก็เลยเป็นการทำให้มีความเสี่ยงสูงนะครับอ่าแล้วต่อมาอีกอย่างหนึ่งที่ความเสี่ยงสูงมากนะครับ ก็คือการเปลี่ยนธีมกลางกลางอากาศนะครับผมอ่ะการเปลี่ยนธีมกลางอากาศหมายความว่าตอนแรกใช้ธีมหนึ่งอยู่ดีๆนะอยู่ๆก็ไปเปลี่ยนธีมเฉยเลยนะครับ อันนี้เนี่ยเสี่ยงสูงเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราไม่รู้ว่าธีมที่เราเปลี่ยนไปเนี่ยมีผลกระทบอะไรกับปลั๊กอินหรือว่าโค้ดที่ลงไว้อยู่แล้วในเว็บไซต์ของเราหรือเปล่า โดยเฉพาะเว็บไซต์หน่วยงานต่างๆนะครับ ที่จ้างเขาทำเนี่ยก็มักจะมีอะไรที่มีการโค้ดเฉพาะทางอยู่ อันนี้ต้องระวังอย่างมากนะครับ การเปลี่ยนธีมเองโดยไม่ทดสอบก่อนในระบบทดสอบนะครับ มีความเสี่ยงสูงอย่างมากที่จะทำให้เว็บไซต์เราพัง อันนี้ต้องระวังนะครับต่อมาความเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งคือก็คือ การเปลี่ยนหรือติดตั้งปลั๊กอินหลักเพิ่มนะครับผมออย่างเช่น การติดตั้งปลั๊กอิน e-commerce หรือว่า Membership เพิ่ม ตอนแรกใช้ WooCommerce อยู่ดีๆนะครับ อยากจะเปลี่ยนเป็น Easy Digital Download ก็ไปเปลี่ยนเฉยเลยนะครับ พอเปลี่ยนไปแล้วปรากฏว่าเว็บไซต์ซื้อของไม่ได้เลยนะครับผม เพราะว่าต้องตั้งค่าใหม่หมด แล้วก็บางปลั๊กอินเนี่ยไม่เข้ากันอีกนะครับ อันตรายมากๆนะครับ หรือปลั๊กอิน Membership ตอนแรกใช้ตัวหนึ่งอยู่ดีๆ แล้วเราก็เปลี่ยนไปอีกตัวหนึ่งปรากฏว่าสมาชิกในระบบเนี่ยเข้าเว็บไซต์ไม่ได้เลย มันก็มีมาแล้วนะครับผม อันนี้ต้องระวังนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทดสอบกับสิ่งแวดล้อมที่เป็นการทดสอบหรือว่า test ก่อนนั่นเองนะครับ และอันนี้เนี่ยมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราเนี่ยไปใช้ Account ที่เป็นแอดมินนะครับ ทดสอบฟังก์ชันต่างๆของเว็บไซต์ อันนี้ไม่ได้เลยนะครับ เราควรจะสร้าง Account เพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อทดสอบนะครับ เคยมาแล้วนะครับ มีคนเนี่ยเคยทดสอบระบบ Membership นะด้วย Account ที่เป็นแอดมินนะครับ ปรากฏว่าไปสมัครเป็น Membership ที่มีเลเวลต่ำนะครับผม แล้วระบบเนี่ยก็เลย assign หรือว่าจัดให้เลยนะครับผม จากแอดมินเปลี่ยนเป็น Member นะครับผม ทีนี้ล็อกอินเข้าระบบหลังบ้านไม่ได้เลยก็มีนะครับ อันนี้เสี่ยงมาก ดังนั้นเราต้องสร้าง Account Admin เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเพื่อทดสอบนะครับ ถ้าเราอยากทดสอบ แต่ว่าสร้าง Account เนี่ยผมแนะนำเราสร้างเป็นคนทั่วไปดีกว่า เป็น Subscriber ดีกว่า เพื่อทดสอบสิ่งเหล่านี้นะครับ อันนี้มีความเสี่ยงสูงมากนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่เสี่ยงสูงสุดยอดเลยนะครับ อันนี้ก็คือการอัปเกรดระบบที่ทิ้งไว้นานๆนะครับผม อย่างเช่นระบบทิ้งมา สาม ปีแล้ว วันนี้เราบอกว่าเดี๋ยวเราจะกดปุ่มอัปเดตแล้ว อันนี้เสี่ยงมากนะครับผม เพราะว่าเราไม่รู้ว่าปลั๊กอินในระหว่าง สาม ปีนี้เนี่ยมันมีอันไหนเจ๊งไปแล้วบ้างนะครับผม ถ้ามีอันไหนเจ๊งไปแล้ว เราก็ต้อง deactivate แล้วก็เอาออกก่อนนะครับ หนทางที่ดีที่สุดก็คือเราต้องไปทดสอบก่อนนั่นเองนะครับ สิ่งนี้ต้องระวังนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ากดอัปเดตไปปรากฏว่าโค้ดเดิมที่เราเคยใส่ไว้นะครับ หรืออะไรที่เราเคยตั้งค่าไว้ มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ได้ อันนี้อันตรายมากๆ อย่าทำเด็ดขาดนะครับอ่าแล้วก็อันสุดท้ายแล้วครับ ในเรื่องของ Plugin นะครับ ถ้าเจอ Plugin ที่มันเก่าๆนะครับผม หลีกเลี่ยงที่จะติดตั้งเพื่อทดสอบนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราใส่ Plugin เก่าลงไปเนี่ย โค้ดมันอาจจะเข้ากันไม่ได้กับ Wordpress เวอร์ชันปัจจุบันของเรา หรือเว็บโฮสติ้งปัจจุบันของเราครับทำให้เกิด Error ขึ้นมาในหน้าเว็บ แล้วก็ทำให้เว็บเราล่มได้นั่นเอง อันนี้ต้องระวังครับ เดี๋ยวผมสรุปให้อีกทีนะครับผมความเสี่ยงต่ำก็ได้แก่การแก้ไขเพิ่มเติมข้อความนะครับ เพิ่มรูปหรือว่าเพิ่ม Plugin ตกแต่งเล็กน้อยนะครับอ่าแล้วก็ติดตั้ง tracking code ต่างๆ อันนี้ไม่มีผลอะไรนะครับ เป็นความเสี่ยงต่ำ ส่วนความเสี่ยงสูงก็คือ ได้แก่การแก้ไข Database การเปลี่ยนธีมกลางอากาศ หรือการติดตั้ง Plugin หลักใหม่นะครับ อย่างเช่น e-commerce หรือว่า membership นะครับ แล้วก็การใช้ Account Admin เนี่ยทดสอบฟังก์ชันต่างๆของเว็บนะครับ และที่สำคัญคือ การอัปเกรดระบบที่ทิ้งไว้นานๆนะครับ อันนี้เสี่ยงสูงมาก และการใช้ Plugin ที่มันเก่าๆมาติดตั้ง อันนี้ยิ่งเสี่ยงสูงหนักเข้าไปใหญ่นะครับ อันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับอ่าสำหรับ episode นี้ก็ถ้าใครมีคำถามเราก็มาคุยกันได้เลยนะครับ ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอ YouTube ได้เลยนะครับ แล้วถ้าใครอยากติดตามพอดแคสต์ของเราผ่านช่องทางอื่นๆ เรามี Spotify Google Podcast หรือว่า iTunes Podcast ด้วยนะครับ เข้าไปที่แพลตฟอร์มแล้วพิมพ์คำว่าพลากรเว้นวรรคสอนสร้างเว็บนะครับ แล้วเราก็จะเจอกับพอดแคสต์เราก็กดติดตามได้เลย ส่วนท่านไหนต้องการติดตามผ่านช่องทาง YouTube ก็กด Subscribe ไว้ได้เลยนะครับ แล้วกดกระดิ่งติดตามไว้ด้วย เวลาที่มีพอดแคสต์ episode ใหม่ๆออกมา เราก็จะได้รู้ทันทีครับสำหรับใน episode นี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
พลากร สอนสร้างเว็บ